สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kingjasdax TV กันเองครับ ก็วันนี้ผมก็ จะมารีวิว add-on กันเองนะครับ เย่แต่ว่าตอนนี้ผมได้ใช้ skin เก่าเนาะแต่ว่าอันนี้คือผมไม่อัปเดตหน้าตานะ เนี่ยทรงผมเหมือนกันปะเนี่ย แต่ผมชอบหน้าตาแบบนี้มากกว่าคือไม่รู้มันเพราะอะไร นะ ก็เป็นความชอบเนาะ เนี่ยผมอยากใช้ skin นี้ อันนี้คือ skin เก่านะ เนี่ย skin เก่า เอาละ คือ add-on นี้มันก็จะมีของหลายสีอย่างเช่นปืน โล่ แล้วก็ ปืนอะไรแล้วก็ขวาน มีด เนี่ยดาบก็มี อาวุธอีกมากมายนะ แล้วชุดเกราะก็มีนะ เนี่ย แต่ผมขอใส่ให้ดูกันนะ อึบอึบอึบ คือ add-on นี้มันจะธีมแนวRGB หมายถึงสีรุ้งๆเนาะ เนี่ยถ้าใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ คือสีก็สวยนะคือมันเข้ากับธีมของผมมากอะ เดี๋ยวผมขอปรับเป็น game mode server กันนะ คือดับชุดเกราะมันก็แบบครึ่งๆอยู่นะ เนี่ย ผมขอใส่แค่บางส่วนนะคือผม ชอบ add-on นี้ ทำไมรู้สึกว่าส่วนเท้ากับกางเกงมันสลับกันนะ แต่ เอาส่วนเสื้อกับกางเกงออกดีกว่า มันเข้าดีนะถ้าใส่ skin นี้มันก็แบบ มันก็หล่อเท่อยู่ เอาละงั้นมาดู add-on กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง ก็ add-on ก็จะเป็นประมาณนี้นะแต่ผมขอเลือกสีที่มัน ชอบเนาะ add-on นี่คืออาวุธคือ มันก็เยอะพอตัวอยู่นะ คือถ้าผมรีวิวไปเฮียสีมันก็จะทำให้คลิปยาวได้นะ เอาละงั้นผมขอ เสกไอ ซอมบี้ไอ ไฮไซมากันนะ คือผมชอบมันใช้เป็นกระสอบทรายมากอะเอาจริงๆรู้สึกว่าหูฟังมันก็แบบธีมแนว RGB นะแต่ก็ หูฟังแบบนี้ผมก็มีอยู่นะเนี่ย เอาละ งั้นผมไม่เรียกัน มาดู ดาบนี้ดีกว่านะ เนี่ยถ้าคนกดค้างอะไรเงี้ยถ้าในมือถือนะคือถ้าคนกดค้างอะไรเงี้ย ในคอมจะกดที่ขวา ตามนี้เนาะนั่นคือส่วนดาบมันก็ ถ้าตีมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเนี่ย คืออย่างเท่เลยนะ เนี่ยถ้าตีมันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบแอนิเมชันแบบเนี้ย ชิงชัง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  อ้าวตีกับมือเลยเหรอ เกิน เอาละงั้นมาลองปืนนี้ดีกว่านะ ถ้ากดค้างมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ยถ้าใครใช้มันก็จะว้าร์ปทันทีนะ นี่ การว้าร์ปก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือถ้ายิ่งวาร์ปก็จะยิ่งลดทันทีเอาละงั้นดูค้อนดีกว่านะ ค้อนก็จะเป็นรูปร่างเหมือนกีตาร์นะ เนี่ยถ้าใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะเนี่ย เหมือนกีตาร์ ชอบท่าเนี่ย เนี่ยหมุนควงด้วย ถ้าโจมตีมันจะเป็นประมาณไหน นี่เวลาตีจะมีขึ้นเสียง เดี๋ยวนะ อันนี้รีวิวยังเนี่ย น่าจะยังโอเค เอาละงั้นดูค้อนนี้ดีกว่านะ เนี่ย ถ้าใช้ค้อนก็ประมาณนี้นะ ตายเอาละถ้าโจมตีธรรมดาจะเป็นไง นี่ถ้าโจมตีก็ประมาณเนี่ย RGB สีรุ้ง เป็นสีที่แบบที่ผมชอบ เนี่ย add-on นี่คือแบบผมชอบที่สุดแล้วเอาจริงเอาละงั้นมาดูปืนนี้ดีกว่านะ เนี่ยถ้าใช้แล้วมันก็จะมีบล็อกแบบเนี้ย เฮ้ยให้อันตราย แต่ว่าไอ้ปืนนี้มันไม่ส่งผลกับ monster ใดๆแต่ว่าบล็อกนี้จะไม่หายทันทีคือจะอยู่แบบตลอดเลยนะงั้นดูมีดนี้ดีกว่านะมีด RGB เนี่ยถ้าใช้ก็จะมีเอฟเฟกต์วิ่งแบบเนี้ย นะเอฟเฟกต์วิ่งสีรุ้ง แล้วถ้าโจมตีจะเป็นไง จ้วงแทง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  ฮะ ทำไมรู้สึกว่าโจมตีไม่ได้ โอเครู้สึกว่ามีดนี้มันโจมตีไม่ได้ เอาละงั้นมาดูระเบิด RGB ดีกว่านะเนี่ย ถ้าถือก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเนี่ยมีการแบบโยนด้วยอะ เนี่ย แล้วถ้าปาจะเป็นไง มันก็ทำให้พื้นทางได้นะ นี่ ระเบิด RGB ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าเวลาปา นี่เฟี้ยไปอะระเบิด RGB เอาละงั้นมาดูโล่ดีกว่านะ ความสามารถโล่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแต่ว่าอันนี้มันมีหลายสีนะแต่ผม เลือกเป็นสีชมพูมากกว่า มันก็ไม่สามารถใส่แขนอีกข้างได้ นะก็ตามนั้นเนาะเอาละรู้สึกว่าพื้นพังนะงั้นผมขอเคลียร์กันนะ แล้วก็อึ๊บ เอาบล็อกออก ตามนั้นเนาะเอาละงั้นมาดูอาวุธประเภทปืนดีกว่านะเนี่ยมีประมาณ3แบบเนาะ เนี่ยแต่ว่าอาวุธอันนี้เนี่ย มันมีหลายสีแต่ผมเลือกสีขาว นะเอาละงั้นมาใช้กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงงั้นมาดูอาวุธแรกดีกว่านะ ถ้าวางนี้ก็จะประมาณนี้เนาะเอาละงั้นดูปืนนี้จะดีกว่านะก็ตามนี้เนาะ เอาละงั้นมาดูอาวุธนี้ดีกว่านะก็เป็นอาวุธประเภทเลเซอร์เนาะ เนี่ยถ้ายิงก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ตามนี้นะ โอเคยิงแล้วมึนเลยเอาละงั้นดูอาวุธดีกว่านะก็จะเป็น ดาบแล้วก็ดาบสั้นแล้วก็มีดแล้วก็ขวานแล้วก็ขวานเล็กเนาะ แต่ว่าอันนี้มันมีหลายสีเนาะแต่ผมขอเลือกเป็นสีเหลืองๆทองๆมากกว่านะเพราะว่าเป็นสีที่ผมชอบเนาะ คือถ้าผมรีวิวเป็นแบบหลายสีอะไรนี่คือมันใช้เวลานานมาก นะ เอาละ อย่างแรกผมขอลอง ดาบดีกว่านะ เนี่ยถ้ากดค้างก็จะเป็นประมาณนี้ สามารถแบบกระโดดฟันได้นะ เนี่ยถ้ากระโดดฟันก็ประมาณนี้ แล้วก็ ถ้าฟันปกติอะ นี่ ก็ตามนี้เนาะ โอเคฟันแล้วมันรู้สึกมึนเลย นี่นี่นี่ถ้าฟัน อย่างตึงไหมอ่ะ เนี่ยชอบดาบนี้ที่สุดแล้วเอาจริง เอาละงั้นดูดาบสั้นดีกว่านะดาบสั้นมันก็ ฟันก็ประมาณเนี้ย วิ เนี่ยถ้ากดค้างเนี่ย มันจะเป็นการใช้ skill เฮ้ยอย่างเท่เลยอะ ใช้หมุนด้วยอะ อย่างเท่อะ เอาละงั้นดูมีดสั้นดีกว่านะ เนี่ยมีดสั้นก็ จะประมาณนี้เนาะ ทำไมรู้สึกว่าแบบ จ้วงไม่โดนอะเอาจริง แล้วถ้ากดค้างจะเป็นไง ก็ไม่มีความสามารถอะไรนะ เอาละงั้นดูขวาดีกว่านะ เนี่ยถ้ากดค้างก็ ประมาณนี้เนาะเนี่ยถ้าใช้ขวาเนี่ย มันจะทำให้ พื้นดินแหกได้นะ เนี่ยพื้นดินมันสามารถแหกได้นะเนี่ย แล้วถ้าเอามาต่อสู้กับมอนจะเป็นไง ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าดูจากมุมหน้า อย่างเท่อะ เอาละงั้นมาดูอาวุธสุดท้ายดีกว่านะก็จะเป็นขวานแบบ ถ้ากดค้างก็จะปา เนี่ยเดี๋ยวดูนะเอาละงั้นมาทดสอบตรงนี้ดีกว่านะ เพราะว่าเป็นขวานแบบปาเนาะก็เป็น ของสุดท้ายก็นะ เนี่ย ถ้าทางการปาก็ประมาณเนี้ย ถ้าใช้แล้วมันก็จะกลับมาที ก็ตามเนี่ยนะ ก็สำหรับ add-on นี้คือเป็น add-on ที่ผม ชอบที่สุดแล้วอะไรจริงคือชอบมากๆอะอะไรจริงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่มีแค่นี้เนาะก็มีทั้ง mob monster อะไรใดๆนะแต่ผมขอไม่เสกเลยนะ มันจะทำให้คลิปยาว นะ เนี่ย mob monster มันก็จะมีเยอะแยะมากมาย นะ มีทั้งไอ้ monster ของแต่ง blah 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 ก็ อะไร ทำนองนั้นเนาะ ผมก็จะยกตัวอย่างเช่นของ บางอย่างนะ ผมก็จะไม่รีวิวหมดนะมันเยอะเกินอะไรจริง นะ เนี่ยมีทั้งไอ้วิทยุแล้วก็ เนี่ย แล้วก็อันนี้ด้วย วัด พื้นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ แล้วก็ ขวาน RGB อะเนาะแล้วก็อันนี้ด้วย ลำโพงก็ด้วย คือมีเยอะแยะมากมายนะ แล้ว monster ล่ะจะดูไหมก็ จะดูก็ได้ ก็เป็นกรณีพิเศษเนาะ ดูแค่บางอย่างนะ ที่เหลือก็เอาไว้ลองเอาเองกันนะ เนี่ย monster มีทั้ง golem แบบบอดี้การ์ด สตีฟ ร่างใหญ่ที่มันล่องหน ลามะ RGB เฮ้ยอยากเท่อะ โอ้โหไร้ประโยชน์มากอะ นี่ ATC DJ ATC อะอย่างตึงอะเนี่ย แมวใส่แว่นอะอย่างเฟี้ยวเลยอะ เนี่ยแมงมุมใส่แว่นอู้อย่างเท่เลยอะเอาจริง เนี่ย skeleton ถือไอ้นั่นด้วยอะหูฟังโอ้อย่างเท่เลยอะเอาจริง เนี่ยมีไก่แบบดีเจด้วยเนี่ยอย่างเฟี้ยวเลยอะ แล้วก็ที่เหลือของ add-on นี่คือ ให้คนไปลองกันเอาเองนะคือมันมีเยอะมากเอาจริง เยอะมากๆเลยเอาจริง เนี่ยไข่แล้วก็อาวุธแบบสีแดงสีอะไรนี่เนี่ย ก็ตามเนี่ยเนาะ ก็โอเคแต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ bye bye เจอกันนะทุกคนเอาละ skin หล่อเท่ปะ